ว่ากันว่ายูจิโร่นะครับสามารถเอาชนะแบงได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ไม่กี่ครั้ง เฮ้ยยูจิโร่มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอถึงกับขั้นชนะแบงเลยเหรอ ครับสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเรามีประเด็นระหว่างปู่แบงกับตัวยูจิโร่นะครับผมนะฮะก็วันนี้นะครับก็ได้มีน้องคนหนึ่งเนี่ยขอเข้ามานะครับทุกคนนะฮะว่าพี่ครับพี่ครับ
ผมขอปู่แบงจากเรื่องวันพันแมนปะทะกับยูจิโร่เรื่องบากิหน่อยครับพี่ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าใครมันจะชนะนั่นนะ
โอเคนะครับผมนะหลังจากที่ขอมาแล้วพี่ก็ตอบรับคำขอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนถึงแม้จะนานไปนิดนึงนะครับเนื่องจากคิวนี่ตรึมกันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะใครเนี่ยที่รอกันอยู่ก็ช่วยรอกันต่อไปหน่อยนะครับทุกคนนะฮะแอดมินคนเดียวทำไม่ทันจริงๆนะซึ่งคำขอมันมากซะเหลือเกินนะครับทุกคนนะฮะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับก็ปะทะกันระหว่างแบงกับยูจิโร่นะครับผมนะฮะโดยการวัดสเกลนี้เราก็จะมีนะครับทางด้าน strength speed durability นะครับ ability IQ แล้วก็ hack นะครับผมประมาณนี้นะครับโดย scope ไว้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับถ้า scope มากกว่านี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะน้องๆทุกคนและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกนะครับทุกคนนะฮะก็เป็น strength นะครับตรงนี้นะครับก็ต้องขอมอบให้กับปู่แบงกันเลยทีเดียวนะครับเพราะอะไรครับผมเพราะว่าปู่แบงเนี่ยมี feat ที่ปะทะกับกาโร่ในร่างของมนุษย์ประหลาดด้วยนะครับตรงเนี้ยก็เลยทำให้แบงเนี่ยได้ไปนะครับเพราะว่าช่วงนั้นน่ะกาโร่เนี่ยสามารถตบคัสเอสได้หมดเลยนะครับก่อนเป็นร่าง cosmic ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นร่างที่สุดยอดเหมือนกันนะครับก่อนจะเป็นร่างขั้นสุดยอดอีกทีนะครับแต่แบงเนี่ยสามารถสู้และยืนหยัดได้นะครับแต่ถึงจะไม่สูสีก็เถอะนะครับแต่ก็พอสู้ได้นะครับผมนะฮะในระยะหนึ่งนะตรงนี้นะครับ strength เนี่ยก็เลยขอให้แบงเลยละกันนะส่วนทางด้าน speed นะครับตรงนี้นะครับก็ต้องเป็นแบงอีกเช่นกันนะครับเพราะอะไรอย่างนั้นหรอนะครับเพราะแบงเนี่ยตามความเร็วของกาโร่ร่างมนุษย์ประหลาดทันในช่วงหนึ่งนะครับเรียกได้ว่านะครับการเคลื่อนที่ของแบงค์นั้นค่อนข้างที่จะเร็วมากจนกาโร่จนตกใจเลยนะว่าปู่แบงค์เนี่ยมีพลังเหลือเฟือขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยมันเกินไปแล้วนะครับกาโร่ได้ถึงขั้นอุทานและตกใจกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับ feat speed เนี่ยก็ต้องเอาช่วงของกาโร่กับแบงค์เลยละกันนะครับเป็นช่วง peak ๆเลยนะครับตรงนี้นะครับรับรองได้เลยว่ายูจิโร่เนี่ยไม่มีความเร็วระดับนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่ากาโร่เองร่างมนุษย์ประหลาดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเร็วมากๆเลยนะครับเรียกว่าตบแฟลชประกายแสงได้อย่าง easy เลยนะจุๆเลยนะฮะและในส่วนทางด้านความทนทานหรือ durability ตรงนี้นะครับขอมอบให้กับยูจิโร่เลยละกันนะครับผู้ที่สามารถทนทานนิวเคลียร์ได้นะครับโอ้โห พระเจ้า และมีพละกำลังที่มหาศาลอีกเช่นกันนะครับความแข็งแกร่งทางร่างกายเนี่ยโดนฟ้าผ่าก็ไม่เป็นไรนะฮะเรียกว่าแข็งแกร่งไปอีกระดับหนึ่งอีกแล้วนะฮะยูจิโร่นะครับตรงนี้ขอมอบให้กับเขาเลยละกันเอามานะครับในทางด้าน ability ตรงนี้นะก็ต้องขอมอบให้กับปู่แบงเลยละกันครับเพราะว่าอะไรนะครับปู่แบงเนี่ยมีศิลปะการป้องกันตัวที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับศิลปะการสู้เนี่ยรวมทั้ง2อย่างเนี่ยเข้าไปด้วยกันนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้าง perfect อย่างมากนะครับเพลงดาบสายน้ำทลายหินเอ้ยไม่ใช่เล่นมุกอีกแล้วนะครับเพลงหมัดสายน้ำทลายหินต่างหากนะครับและก็จะมีคำถามจากน้องเข้ามาว่าพี่ครับยูจิโร่เองก็มี ability หรือความสามารถที่เยอะแยะเลยนะครับเขาเนี่ยสามารถก๊อปปี้ได้หมดเลยนะครับพี่ ก็ตามตรงเลยนะครับผมนะตรงเนี้ยยูจิโร่เนี่ยไม่ได้มีศิลปะการป้องกันตัวหรือศิลปะการต่อสู้เนี่ยที่คงตัวหรือเขาเรียกว่าเป็นศิลปะที่แบบว่าตายตัวนะครับผมเป็นของตัวเองเลยที่ตัวเองสร้างขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งยูจิโร่เนี่ยไม่ได้มีแบบนี้นะครับผมก็เลยทำให้เนี่ยตรงเนี้ย ability หรือความสามารถตายตัวเนี่ยของแบงเนี่ยได้ไปเต็มๆเลยนะครับผมถึงแม้ว่าแบงจะมีวิชาแค่นี้แต่แบงเนี่ยก็สามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ต่างๆนานาเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับทุกอย่างของแบงเนี่ยคาดการณ์ให้หมดแล้วนั่นเองนะครับทุกคนและในส่วนของด้าน IQ นะครับตรงนี้นะผมมองว่าเป็นยูจิโร่นะครับยูจิโร่เนี่ยค่อนข้างที่จะมี IQ หรือความฉลาดค่อนข้างมากในการต่อสู้นะครับซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นคนที่วิเคราะห์ศัตรูก่อนนะครับแรกๆเนี่ยก็จะอ่านเชิงศัตรูก่อนนะครับหลังๆมาก็สวนด้วยการโจมตีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการคัดลอกการโจมตีศัตรูหรือว่าการก๊อปปี้ศิลปะการต่อสู้ศัตรูนะครับตรงเนี้ยคือยูจิโร่เนี่ยจะได้เปรียบมากๆนะครับเขาเป็นคนที่ฉลาดมากในการต่อสู้จริงๆนะครับคนคนนี้เพราะงั้นนะครับ IQ เนี่ยถ้าหากน้องๆคนไหนเห็นต่างนะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับผมนะฮะเอาละเดี๋ยวเราไปต่อกันด้านสุดท้ายเลยดีกว่านะครับสำหรับ hack นะครับตรงเนี้ยนะขอมอบไปกับปู่แบงค์เลยละกันนะครับเพราะอะไรปู่แบงค์เนี่ยมีความสามารถที่ค่อนข้างได้เปรียบและโกงอย่างมากนะครับผมเพราะว่าแบงค์เนี่ยมีเพลงหมัดสายน้ำทลายหินที่ค่อนข้างไร้เทียมทานนะครับถ้าแบบสามารถฝึกฝนจนถึงขั้นสูงสุดได้แล้วก็นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับสามารถต่อกรได้กับกาโร่อยู่ในระดับหนึ่งและกาโร่เนี่ยยังใช้จนถึงร่าง cosmic เลยนะครับเพลงหมัดสายน้ำทลายหินนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นศิลปะการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างที่จะโกงอย่างมากนะครับเพลงหมัดสายน้ำทลายหินนะครับคือมันประยุกต์ได้หลายรูปแบบนะครับเป็นการเคลื่อนไหวก็ได้นะครับเป็นการป้องกันก็ได้การโจมตีก็ได้นะครับตรงเนี้ยเพลงหมัดสายน้ำทลายหินนี่คือทำได้ทุกรูปแบบจริงๆนะครับผมและอัดกำลังทำลายภายในอย่างนี้ก็ทำได้นะครับผมนะถ้าหากน้องๆไม่เข้าใจนะครับก็ลองย้อนไปดูกาโร่ใช้นะครับผมนะเพลงหมัดสายน้ำทลายหินนะครับใช้ยันสู้กับซาตามะไปถึงดาวพฤหัสนะครับทุกคนนะเรียกได้ว่านะครับเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในชั้นเชิงที่สูงน่าดูนะครับตรงนี้นะครับและแล้วนะครับก็มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับว่าใครเนี่ยชนะนะครับผมทุกคนนะฮะตรงนี้นะครับผมเนี่ยก็ขอมอบให้กับปู่แบงนะครับเป็นผู้ชนะนะครับสำหรับการ battle วันนี้นะครับถ้าหากว่าตัวของยูจิโร่เนี่ยมี ability หรือความสามารถที่หลากหลายมากกว่านี้แล้วก็นะผมเนี่ยก็อาจจะให้ด้าน hack ของเขาก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องรอฝึกของยูจิโร่ต่อไปนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเราก็ต้องมอบกับปู่แบงก่อนเลยละกันนะครับที่เป็นฝ่ายชนะนะครับน้องๆคนไหนนะครับที่เห็นต่างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ลงได้หมดเลยนะครับพี่นี่ชอบอ่านมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับหรือติดตามนั่นเองนะครับช่อง Anime Battle เดี๋ยวรอคุณอยู่อย่าลืมไปครับถึง10,000 sub เดี๋ยวเราจะ rerun คู่นารูโตะกับลูฟี่นะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับ Anime Battle เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบาย